สวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับรายการ น้าแฟรงค์ชวนคุยทุกวันเสาร์นะครับ มาอัปเดตในรอบสัปดาห์นะครับ ก็สุขกายสุขใจ นะครับ สุขตังนะครับ3ข้อเราต้องอยู่แบบมีความสุขในภาวะ วิกฤตโลกของการเปลี่ยนแปลง รอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับน้าแฟรงค์ก็มีโอกาสได้เดินทางนะครับช่วงนี้ชีพจรรองเท้า วันอาทิตย์ไปพัทยานะครับ ก็วันจันทร์ไป ร่วมประกวด ชมรม To Be Number One ระดับภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับ ก็เป็นร่ำการในประเภทสถานประกอบการ นะครับ ก็ พัทยาเริ่มเปิดนะครับ ก็มีโอกาสได้ไปนั่ง กินร้านปูเป็นร้านลุงไหวเห็นทะเลเปิดสวยงามครับ ก็ เป็นวิกฤตเป็นโอกาสนะครับ แต่เราก็พยายามรักษานะครับคนก็ไปท่องเที่ยวมากมาย เพราะฉะนั้นแต่อย่าลืมเราต้อง New Normal นะครับ ต่อจากนั้นท่านปลัดกระทรวงก็ได้มอบหมายให้ไป ร่วมกับคณะรัฐมนตรีนะครับกับหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานไปที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ไป จันทบุรีลำไยนะครับ ไปช่วยเหลือเรื่องของ ถุงยังชีพกับราษฎรที่ถูก น้ำท่วมนะครับ ก็ต้องชื่นชมนะครับ ในพระบารมีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านไปสร้างคลองไว้ น้ำป่าไหลหลากมาก็ แห้งไว นะครับ ก็ไปเยี่ยมอาสาสมัครแรงงาน นะครับ กลับมาก็ นะครับ ไปถึงด่าน จันทบุรีเหมือนกันเขามีด่านติดกับทางกัมพูชานะครับ ก็จะมีการขอใช้แรงงานประมาณ 20,000 คนที่จะมาร่วมในการ ตัด เก็บลำไยนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ท่านรัฐมนตรีมอบหมายให้ทางกรมการจัดหางานและกระทรวงแรงงานในการที่ดูแลให้ถูกต้องต่อไป กลับมาก็มารับกลุ่ม นะครับ ผู้เรียกร้องนะครับของ ความไม่ได้รับความเป็นธรรมของบริษัทไทอัมบินเลียนนะครับ แล้วก็เมื่อวานนะครับ ก็ มีกลุ่มของแรงงานต่างชาตินะครับ ก็มาเรียกร้องสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับ ก็ นะครับ ทั้งรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับค่อนข้างจะงานเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นแฟนก็ต้องมีสตินะครับทำงานดูแลในเรื่องของความรักษาความปลอดภัยของกระทรวงแรงงานนะครับ ก็ เราต้องอยู่อย่างมีกฎกติกา มารยาทนะครับ ทุกปัญหาก็มีคำตอบแต่ขอให้อยู่ใน กรอบในระบบนะครับ เราไม่สามารถที่จะทำอะไรให้ได้ตามใจนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้วันหยุดนะครับ ก็ อยากชวนท่านออกกำลังกายนะครับ สุขกายนะครับ สุขใจนะครับ วันนี้ก็เช้าก็ใส่บาตรนะครับ เช้าก็มานั่งสมาธิเขาบอกทำ3อย่าง เช้านั่งสมาธิก็บำรุงจิตใจบำรุงสมองเที่ยงนะครับ มีโอกาสก็หลับสักครึ่งชั่วโมงนะครับ เย็นนั่งออกกำลังกายวิ่งแบบน้าแฟรงก์ก็นะครับ30 นาทีวันหนึ่งขอเวลาให้เราแค่ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขกายสุขใจ แล้วก็สุขตังใช้จ่ายอย่างมีสตินะครับ คำภาษิตของน้าแฟรงค์ที่เคยได้จากเพื่อนฝูงและครูบาอาจารย์มา กินอิ่มนอนอุ่น ทุนมีหนี้หมดสุขใดไหนเท่าล้วงกระเป๋าและมีตังครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สู้ๆ ครับก็อย่าลืมนะครับสุขกายสุขใจ สุขเงินนะครับ สมองดีอยู่ในร่างกายที่แข็งแรงนะครับก็โชคดี ขากลับจากจันทบุรีที่ผ่านมา โอ้น้าแฟรงก็ ขากลับจากโป่งน้ำร้อนก็มาทาง ฉะเชิงเทรามาทาง เขาตะเกียบอำเภอตะเกียบมั้งถ้าจำไม่ผิด พบช้างนะครับช้าง เชือกใหญ่เลยอยู่กลางถนน ช่วง ประมาณทุ่ม 2 ทุ่มก็เป็นช้างแต่ว่าตรงนั้นยังมีธรรมชาตินะครับในเขตของอุทยานหรือเป็นป่าไม้น่าจะเชื่อมต่อทาง เขาใหญ่ทับลานทางนู้นผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็ถือว่า บ้านเรายังมีทรัพยากรที่ดีนะครับตอนนี้พยายามรักษาสุขภาพรักษาทรัพยากรธรรมชาตินะครับแล้วก็ช่วงเปิดประเทศของเรา ก็คงต้อง หันหน้ามาคุยกันความคิดต่างได้นะครับแต่ว่า เราอย่าแตกแยกต้องยอมรักซึ่งกันและกันอย่าเป็นเอาตายอย่างน้อยเราคนไทยด้วยกันครับ คลิปนี้ก็ ขอให้มีความสุขนะครับน้าแฟรงวิ่งมาแล้วประมาณ 3,900 ก็วิ่งให้ได้วันละ 19,000 นะครับ อะไรที่ผ่านมาเขาบอกให้มันทำบุญทำใจแล้วก็ให้อภัยเราก็จะมีความสุขครับ ทุกอย่างเขากำหนดมาแล้วครับโชคชะตาฟ้าลิขิตโชคชีวิตลิขิตเองครับสวัสดีครับ